บ่แซนมีงานกับแมวมื้อนี้พี่น้องเอ้าโจ้โจ้ โอ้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 
เจ้าเนาะเฮา
เพื่อนเด้ฝนอย่างฝนตกเด้ จังน้องๆมันบุญทวีเพิ่นหัว เอาเอ็ด เฮ้ยคือเนาะ ไปใช้ไหมไง ไปใช้ มาแต่หน้าบ่ <laughs> น้องมันหัวพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เห็นคำคำใหญ่ๆด้วยได้บ่
ลูกเมียเขาจะกินนะกินแล้วนะ
แม่น <laughs> ลุงจะได้กินเนาะ เออ เอาคำใหญ่ๆเด้อบ่แซนเด้อ
สอนลูกพี่เนาะ
ยังได้ยินเสียงคักๆเด้อเอาไปควบๆดูเด้อ ไอ้ยมพี่น้องเอ้ย
ครับ ฮะ
เด้อเด้อขอยยังแน่นท้องอยู่
เขาบอกจะอยู่บ่เขาอยากไปอะไรมั้ยเนาะ
ขอยอยากปานใดเด้อ
บ่มันบ่แม่นรับซีนเด้
<laughs> บ่อัน เห็นจุ๊มเจ้าได้กินข่อยก็ดีใจแล้วนะ
โอ้ก็อยากได้ยินคำนี้แต่ว่านนี่พุ
อันน่ะคือ
มั่วอยู่ก็เห็นหลายคนมิ่นมาทาง
เอาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ช่อง บ่าวชาลี ชาเนลอีกแล้วพี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกท่านทุกคนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางขึ้นมา หาน้องบุญทวีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าครั้งแรกที่ว่าทางบ่าวชาลีได้ขึ้นมา หาทางน้องบุญทวีพี่น้องเนาะ โตพี่น้องนะถือว่า ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซาลานเป็นทางน้องบุญทวีเพิ่นก็ยัง คือเก่าพี่น้องเนาะว่าบ่ได้เบิดงบประมาณแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากช่วยจักซอยน้องบุญทวีเนาะ ทางทีมงานเราก็ยินดีเด้อเนาะ ตัวบล็อกพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามไร่ยามนาพุ่นเข้า สิสุกเลยพี่น้องเนาะเหลืองเฮ้ออยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เริ่มจังไหนก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็มาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาตั้งแต่หาปลาออดพี่น้องเอ้ยเนาะ หาปลาออดแล้วก็บ่ได้ เข้าไปหาทาง เอ้ยนางเลยพี่น้องวันนี้ก็ได้เป็นมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้ออื่นเดี๋ยวสิได้เข้าไปหาทาง ป้าออดพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> หาทางป้าเอ้ยนางพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ผิดขอโทษขอไว้นำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเนาะเลๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะขอโทษไฟนำพี่น้องเนาะ
แล้วติดตามเบิ่งแล้วเนาะท่านใดจะช่วยจะช่วย
คุยหยังกันนะบ่ ฮะ
ก็เรื่องบ้านเรือนซานเนาะน้อง เรื่องเฮือนเรื่องชาติ
สบายดีเด้อเนาะสบายดี
เป็นได้ใช่ไหม
ติดใจไหมว่าต้ายืมได้เลย
ช่องเบิ่งอยู่บ่คลิปข่อยนะ
ฮะ เป็นไปได้
คลิปข่อย
เบิ่งอยู่
ลองใช้ไหมได้คลิปหนึงนี่
คักอยู่ได้
คักอยู่
แต่พอบ่อยากใช้ไม้เนาะ
บ่เสีย โอ้บ่ได้แล้วมันสิจบคลิปเลย
<laughs> เออหั่นน่ะหั่นน่ะ
ไปป้าบ่ได้
ยืมว่าต้าพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันน้องบุญทวีก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ มาแต่ ถือว่าทางน้องเพิ่นก็อยู่สองคนพี่น้องเนาะ โอ้รถไถซิ่ง อ๋อรถสายแต่ง ยังเรียกกับปูบ่นะ
อันนี้แล้วจีจ้ำนะ
ฮะ
จีจ้ำมื้อนี้แล้วนี่
ว่าดอกเอ้ยจีจ้ำจ้ำจี้ว่าไดก็สบายเด้อ
หิวแล้ว
น้องบุญทวีพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแต่ในคลิป แมวน่ะบ่ อ๋อมีว่าแสนมีของมา เซอร์ไพรส์น้องบุญทวีมื้อนี้เนาะ
หลายห่ออยู่ได้
หลายห่ออยู่
เอาอยู่ว่ามาซะนี่
ฮะ ข่อยบ่ข่อยรับประทานแล้วมันสิบ่อ้วนบ่เนาะ แม่นบ่ สิบ่อ้วนบ่
ชิมนี่ตอนนึงข่อย
ดมมันก่อนเด้อหอมเจ้าหน่อย
เอาน้องบุญทวีแจ้งเนี่ยหวานเนาะ
เอาซีนเอาอย่างเฮ็ดอยู่เนาะ
เออคือเลยเนาะ
เออเข้าท่าเข้าท่า
กินน้ำแล้ว
เกิดเกิน
เอ้ยจีก็ปูดีบ่
ปูอ่ะ
ดีดีแล้ว
เปื่อย
เออ
บ่ยากนะ
อันนี้น้องบุตรวีบ่อันนั้นน้องหยังสารน่ะ น้องสายฟ้าอ๋อ
สายฟ้าแลบ
สายฟ้าแลบ
ต้องว่าให้เพิ่นนะ
บัดนี้สิจุ
การนำได้
บัดนี้จุไผอันหนึ่งข้าวบ่บัดนี้ จีกับปูบ่ เออนึกว่าหนึ่งข้าวเนาะหนึ่งแล้วบ่ข้าวนะ เออ เออเออเออ นอนสองคนเจ้าบ่ล่ะ นอนสองคนเจ้านี่บ่ เอาพ่อแม่ไปซะจ้ะ
แม่เฮากลับ
ฮะ
แม่เฮากลับเมื่อแล้ว
เออแล้วเมื่อไส
เมื่อไทย
เมื่อไทย ไปตะดนนะบ่
เริ่มเลิกแล้ว
เดือนเติบแล้วฮอดบ่เดือน
ที่ได้4 เดือนแล้ว
4 เดือนแล้ว อ๋อ เออๆวันนี้เจ้าอยู่กับน้องสองคนนี่บ่ บ่ย้านบ่ บ่เกี่ยวข้าวบ่สิเกี่ยวซอยซะบัดนี้
แม่ว่าเราสิฝากเงินมาจากเกี่ยว
อ๋อเพิ่นสิมาจ้างให้
เลยแต่ว่าเราสิฝากเงินมาให้
ไปได้4 เดือนแล้วว่าซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ย เออๆนอนอยู่นี่เลยบ่
ปลาลงไหน
เออ
ใช่
กินข้าวกับหยังหำแต่ละมื้อจ้ะ
มื้อเวียดแล้วไม่ใช่อะไร
ฮะ
เบานิวซื้อมาฝาก
บ่นิ้วชื่อมาฝาก อ๋อ โดยพี่น้องเนาะ
เอาไหนเลย
โอ้อัน
มาจ้ะ
โตโตโต จูไฟยันจีกระปู กินข้าวตอนแรงพี่น้องเอ้ย
แม่นนะ อ๋อ
เพราะว่ายามฝน ยังน่ะ
ลูกขย่างเลย
ท่วงลูกย่างบ่
อ๋อ
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะแต่จอนนี่ นอนเขา
ต้มบ่
ได้บ่เพี่
ว่าเห็นหนึ่งเขา
ได้เบิ่งมือข่อยพี่
โอ้ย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 
โอ้ยเนาะ
เอาเชิญเหยียบแมวเกือบเหยียบแมวกินนี่ เกือบได้น่ะ
จะเป็นมาผู้ใด
บ่จะว่าเอวขอทางมาจัก
บ่ดีเท่าว่าเป๊ะเป๊ะ
เออ พี่น้องเนาะ นี่แหละ บ่แซนมีงานกับแมวมื้อนี้พี่น้องเอ้าโตโต โอ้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 
น้องเจ้าเนาะเฮา
เปื้อนเลยฝนยังฝนตกเด้
มาก้อยกินอยู่นี่แล้วนะเฮ้ย
ไปซื้อเอาแม่หมูขึ้นน่ะ
<laughs>
เพื่อเพิ่นจะไปซื้อทุนนะไม่ได้
ไปก่อนพอดีนุกเนาะ เออ
ไป ไปน้ำเขาสิเล่นไปเขาเล่นไปเลย
เดี๋ยวไปนอนคนมาอีกเลย
ว่ามันคือลายใช่ป่ะ เอาไป
นอนนี่แหละ
บินหม่องใดหม่องแล้วฝนสีนั่นได้
เจ้าก็เอาปืนมาหาได้บ่
เพิ่นว่าลูกเขาเริ่มว่าแม่นลูกเจ้าเริ่มนอนกลับแล้วคนเริ่มจะเบิดได้เนาะ
แม่นแด้
แม่นพี่น้องเนาะ
อ๋อ
เพื่อน เพิ่นแก่ยังเคยโพดโพดโพดแดง
พูดว่ารถล็อกนี่เนาะ
เนาะ ไงนี่เรื่อยไป
สูงเลย
คือแค่ว่าได้ใกล้ทางเนาะใกล้ทางรถเที่ยวไปแค่มา
เข้าบ่นี่ เออโอ้ยหวดก็ได้
โอ้ดิ
เพิ่นว่าสิอัน หนึ่งกระปู
ยังนี่ช่องที่เห็นนี่ เขารู้บ่
ขาด
โอ้
แต่อยู่อยู่บ่นะว่าตา
ฮะ
แต่อยู่อยู่บ่ หาในห้องบ่มีบ่
มันต้องแยง
เงียงห้องแม่น
เจ้าลูกยางยางลูกเจ้า
ไปนำทางกับนกย่างนกเจ้า
ขี่แปะลงมาพอแห้งแล้ว
นั่งขมุกขเมานึก
ขี่รถจักรไปแล้วขี่ลงมาถือกระตุงดังค่อยนะ
แม่นบ่
ลงมาจะซบเลย
แม่นบ่ย่อยแล้วบ่
เออค่อยเอา
เอาคลิปเออคลิปตัวจะค่อยเบิ่งบ่อันรูปบ่
เออลงมานี่ย่อยมาชบอู้
กินจังไดกินน่ะ
มินตุตุเลย
มินตื้อๆเลย
โอ้ย ชิบหายเลย
เออเนาะจังแม่น จังแม่นบินมาใส่ถึงหม่องแล้วเนาะ
แม่
มามา ไปไป
อยู่กับน้องชายสองคนติ พ่อแม่ไปหาเงิน
ไทยเป็นไง ใส่ความ
โอ้ยอยากจะทำก่อน
เออ
เอาลงเลย
ปวดเข่าเพิ่นนี่นะทุลักทุเลแฮงอีหลี
เฮีย
ดูหันบ่แฮงแหละ
เบิ่งหันหวดน่ะมันรู้ลงมาหนึ่งบ่น่ะ
อืม
เอาคอยส่งเข้าไปเห็นคืนอยู่
บ่รู้บ่ เออ
ไปยังทางตะวัน
คือห่างแท้นะ
อืมอืม พี่น้องเนาะ
แบบอยู่แบบเปื้อนได้นะแถวนี้เนาะ ทำมาช่วงฝนตกครับโอ้
หลังคาก็หัวบ่ได้แล้ววะ
บ่
หัว นั่นมันต่ำไปชื่อพายุจากบ่ไปลิ
ต่ำ
แถมยองๆเนี่ยนี่โอ้ย
ไปบ่ได้นี่เนาะลมมาซอดก้นเลย
แม่
อืม
เอาช่วงนั้นแฮงไดเนาะช่วง ลม
ช่วงพายุเข้าหม้องหนึงนี่เนาะ
ฝนมาแม่ แฮงได คือนี่ก็พายุเบิดทิศเลยนะทิศ
หากนอนทางในสิบ่รั่วบ่
หัวน้องเพิ่นน่ะหัว
รั่วเนาะ
หัว แต่ก็เก่งยอมรับว่าเก่งอยู่นะนอนสองคนกับน้อง
อื
อาตะกี้มันน้อยกว่านี้บัดนี้
ม อืมเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วเนาะ
เอาแต่แม่ไป ก็น้องเพิ่นก็ผู้นั้นก็น้อยๆก็ นี่เริ่มแล้วนี่ก็
อืม
เรียบร้อย
เริ่มแตกบ้าวแล้วบัดนี้
รถมาดีนะ
จกข้าวเย็นใส่ติ๊บบัดนี้ ใส่หวดเนาะบ่ผิดพี่น้องเอ้ย <laughs> จกข้าวเย็นใส่ติ๊บว่าซั่น <laughs> อ่า
มามื้อละถ้วยนะกับน้องเนาะ เผลอๆแล้วก็บ่เบิดซ้ำ ยังเหลือข้าวเย็นไว้อีกอยู่
ข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
ใครอยู่ได้ยังเป็นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้
คือทางน้องบุญทวีนี่บ่ได้เรียนบ่ บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ อ๋อแต่ก่อนนั้นสิเข้าอยู่เนาะ
แต่ก่อนเราก็น่าสิเข้าอยู่ แต่ก่อนเจ้าเคยเข้าแล้วเนาะ
เคยเข้าอยู่เนาะ
ยังดีได้ซำนี้เป็นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเป็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กันกินได้
แม่นแหละ
บางคนนี่โอ้ย แบบนี้พวกอยู่ไปลิ้น กลับมาแรงมา ไป
ยังอยู่คบกินน้ำบ่ได้ผู้ใดเนาะบ่เป็นเด้
น้ำ ญาติพ่อตู้แม่ตู้ก็มีอยู่ที่นี่โอ้ยบ่อยู่แล้ว
น้องเข้ากันเป็น
ฮะ
น้องเข้ากันเป็น
อืม
เพิ่นหันเพิ่นไปก็ไปวัดหันบ่สากโทรศัพท์เพิ่นหัน
ใช้
นี่อยู่วัดฮะ
วัดตัวนี้บ่
วัดน่ะจุดสากโทรศัพท์เพิ่นล่ะถ้าบ่เห็นไปบีบแกกิ๊กๆอยู่หั่นแหละโอ้ย
อ๋อ เอาอยู่นี่บ่ได้มีไฟโซล่าร์บ่จ๊ะ
มีกันบ่พอสิสากโทรศัพท์เนาะ
ตัวนี้มันขาด
อ๋อ ขาดเลย
พอสิได้สากโทรศัพท์
เออก็เลยไปสากอยู่ในวัดบัดนี้เนาะ
แม่
ฉากอยู่เพื่อนป้า
อ๋อ
สากอยู่ เรือนป้าเพิ่น
เอาไว้ไปใกล้คันบ่เห็นอยู่เพื่อนมีตาไปนี่
เห็นเอาอันพาก็เอานี่ขึ้นเลยบ่ โอ้ลอยได้เคย
<laughs> เอาติ๊บ
เฮ็ดแบบนี้เลย
เอาติ๊บขึ้นเลย
ເນາະ ນ້ອງເປັນຜູ້ດັງໄຟ ອ້າຍເປັນຜູ້
ໜຶ່ງ
ໜຶ່ງ ຖືວ່າເບິດພື້ນນີ້ແມ່ນສຸກແລ້ວເນາະ.
<laughs>
ພື້ນນີ້ສຸກພຸ້ນນະ ເນາະ. ດຽວວ້າ ຄ່ຳເລີຍເນາະ ກໍໄດ້
ສວນຜັກກໍຫຼາຍເນາະ ກໍໝາກຖົ່ວ ເອີ ໝາກຖົ່ວກິນນີ້ເດ້ ນ້ອງບຸນທະວີນີ້. ອໍ ເພື່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ຜົນພະປຽກເບິດເທົ່ານັ້ນເນາະ. <laughs> ປຽກບໍ່ຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາແທນໄຂ່ອ່ະ.
ຮຶບ ເອີ ອຶບ ເອີ ປາດ ໂອ້ ລົດກາຍໄປມາ.
ມານັ່ງເວົ້າກັນກ່ອນເຮົາ ເອົາກະປູມາ.
ປູຍັງບໍ່ທັນສຸກ.
ເອີ ກະປູເຮົາ
ເດ້ ນຳລົດອັນນີ້ມັນບໍ່ ບໍ່ແຊນລາວຫິວເຂົ້າເລີຍ.
ຫິວເຂົ້າເລີຍ.
ເອີ ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາມາຊະ ຮະ ມາແລ້ວເລີຍ ມາແລ້ວເລີຍ. ບໍ່ແຊນລາວຫິວເຂົ້າແຮງເລີຍ.
ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງແມ່ໃຫຍ່ ເຮັດຫຍັງແມ່ໃຫຍ່? ໂຈ້ບໍ່ ເຈົ້າບໍ່ໄປຍ່າງເນາະ. ໄປ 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 ໄປ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢ່າໃຫ້ລົດເດ້ນະ ລົດນະ ລົດ ລົດ ລົດ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ້ານເພິ່ນ <laughs> ໂອ້ຍເນາະ ຢ່າເຮັດ <laughs> ເຮັດເພື່ອຄວາມບັນເທີງພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ຄາຍຄຽດໃຫ້ທາງນ້ອງໆ ມັນບຸນທະວີເພິ່ນຫົວ. ເອົາ ເຮັດ ເຮີ້ຍ ຄືເນາະ ໄປໃສແມ່ໃຫຍ່ ໄປໃສ ມາແຕ່ນາບໍ່? ນ້ອງເພິ່ນຫົວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ວ້າວ ກັນເດີ ເຮີ້ຍ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ມ່ວນໂຮເຊວໂຮເຊວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ນັ່ງກິນໃນກະບະລົດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຄືຫຼັງແມບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເວລາພີ່ນ້ອງເນາະ ອາກາດປ່ຽນ ດູແລສຸຂະພາບເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ທາງພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເນາະ ທາງຕ່າງປະເທດເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ໂຕ ກິນເຂົ້າກັບຂະໜົມ
ກິນເຂົ້າ สาย
มาเลยพี่น้องเอ้ย
เอา มียัง
เบิ่งกันมาเดินมาเด้อ
มามามาแต่เอามาแต่เฮือนน่ะมาเลย เอาว่าไปช่วยว่าเมียกัน
เออ
เมื่อกี้น้องบุญทวีไปหายังมา
กระปู
นี่ไปยามก่อนนี่
บอลเฟยเด้อกะปี้ เฮ้ย
มันรถจอดแล้ว
จอกจอกจอก มาอยู่นี่นะจังไหน
เฮ้ย โอ้ยยากกับปูกัน
โอ้ยขอได้กันไงเลย
ตัวแม่
เอากันไม่ใช่กันเนี่ย
กันไม่ใช่กัน
เอาเลยเลยเลย
โอ้ยกันโอ้มีตัวแม่เบิร์ด
มัน ติกมันอยู่รอบมา
เฮ้ยน้องสมบูรณ์ทวีเด้อตัวนึงน้องพอเล็บสายฟ้าเล็บนะกินได้เลยเอาไหมน้อง
มีสารเคมี
บ่อยากบ่
เขากับปูมาแต่หน้ากูเด้ ตู้แล้วตู้มาแต่หน้ากูเด้ มาหลานแล้ว เจ็บนี่ยังไง มาพี่น้องเอ้ยกินของกันว่ามากินกับปู มากินกับปูกันบอกคืนนี้เขากินข้าวเพื่อนในเวียงเนาะ
มื้อนี้กินข้าวเพื่อนน้องบุญทวี
ทำใส่กินหันเนาะจุเนาะ
เกลือบ่มีพวกเกลือน่ะ
อ้าวมีเกลือครับ
เกลือไว้ ห้ามเกลือ บอกว่าปูน้ำเจียวก็อร่อยเหมือนกันนะนี่
อร่อยกันแล้วนี่
เฮ้ยคุกเข่งกันด้วย
เฮ้ยระวังเหยียบแมวนะแมวหน่อยเด้อ
เอาให้น้องไป
ยังเดือ อันหนึ่งเนาะ
สองมือ สองมือไงมือไปให้วะ
ฮะ ล็อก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  ล็อก ล็อก เอามาเบิดบ่เอามาเบิดบ่ มาต้านี่เนาะ
คือบ่ล่ะ
ได้
เอา
ถือว่าอะไรถือว่าอะไรวะ เอา
มีเอ็มร้อยได้นะ
ผมมาเรียนไม่ได้คือไง
กองอาเซียน
ผักเลย
เฮ้ยสู้กับน้ำ
แดงแดงแดง
แม่น้องคุณพี่เจ้านั่นน่ะเจ้า
พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินน้ำได้เดี๋ยว
เอา กินกินกิน มาแชร์เขาอยากเห็นคำใหญ่ๆด้วยเห็นได้บ่
ลูกเมียเขาจะกินแล้วกินแล้วนะ
<laughs> ลูกจะได้กินเนาะ เออ เอาคำใหญ่เด้อบ่แซนเด้อ
สอนลูกพี่เนาะ
ยังได้ยินเสียงกระคักเด้อเอาไปทุบรวบดูเด้อ ไอ้ยมพี่น้องเอ้ย
ครับ ฮะ
เด้อเด้อขอยังแน่นท้องอยู่
เขาบอกจะอยู่เขาอยากไปไหมเนาะ
ขออยากไปไหนเด้อ
บ่มันแม่นรับที่เด้
<laughs> บ่อัน เห็นจุ๊มเจ้าได้กินข่อยก็ดีใจแล้วนะ
โอ้ก็อยากได้ยินคำนี้แต่ว่านนี่ผู้
นั่นน่ะคือเอ้ยเนาะ หมู่คือบ่บอกเฮาแหน่
หนึ่งเอาได้นี่นะ
หนึ่งบ่ เออหนึ่งได้แซ่บ
แซ่บบ่คือเราจะมาอีกเอามาอีก
แม่นนะผู้ใดยามต้อนยามดีมีกระปูหลายเนาะ พี่น้องเอ้ย
กินข้าวกับชิวอีกแล้วเนาะกินอยู่แค่พังนะนี่
กินเว้ย ขี่รถไกลไปไกลมาเลยนะ
จำเพิ่มลง
ถ้ากันยากกินอย่างกันเลยสิเบิ่งข้าวมันกินเขาก็กินเขาก็กระปู โคตรโพ่
ว่ากินเนี่ยแซ่บๆเว้ย
อาหารบ้านเฮาเด้
มันก็ของบ่สูงเนาะ
เบิดนี้นะ
บ่ก็ว่าเฮาได้กินจ้ำเจียกับมันออกกระปูนี่ก็ว่าสุดยอดแล้วเนาะ
บ้านเฮามันเป็น
บ้านเฮาปูปลาเฮาบ้านเฮา
เราไปน้ำตอนนี้
จักได้ให้เฮาบ่เป็นเด้อ
ปูแล้ว
เฮาแล้วเล่นติดลิขสิทธิ์เด้อเนาะ
จัก
ไอ้ตามแห้งหลาย จำแห้งหลายเจียวนะสิเบิด
ไม่ได้ไม่ได้กินได้ นี่คือปูอ่อนนะตัวนี้นะ
เอาคำยังไงเอาฮึบฮึบ เฮ็ดแห้งหลาย โอ้ย
จับมือเจ้าของพ่อล่ะ
เออ
บ่ใส่ข้าวกันดีบ่เปลี่ยนเนาะ บ่เสียใจได้อไปเด้อบ่เสียใจบ่จ้ำนี่มันต้องจ้ำไปสิ
เออบ่เสียบ่สิบอกเอา
เฮ็ดไปสิ
เฮ็ดล่อก่อน เออ
บ่จำเกลือได้เลย
มันจังเข้าไปได้เด้นี่นี่
โอ้ยเนาะทักเด้ดิ
นั่นแหละพ่อหัว
หัวเองอยู่เนาะโอ้ยจุ๊บเจ้าก็ได้เนาะ
ให้กินเบิดนี่
ฮะ
เฮ้ยกินเดียวนะ
แต่ว่ากันดีเนาะ
ฮะบ่ในคลิปข่อยมีอยู่เบิ่งในคลิปข่อยเด้อ
เดียวกัน
เออ
ตัวเดียว
เฮ้ยข่อยมีหลักฐานอยู่นี่ข่อยถ่ายคลิปอยู่
ตัวเดียว
ครับเนาะ
จับ
บ่คือดังเขาคือสิตันมาล้มออกเนาะ
กินข้าวกลางใจพล
ตัดหลังเลยบัดนี้เด้อ
คนกับโต
เนาะ
ข้าวก็เย็นเนาะ
ผมเลยมันอ่อน
มันอ่อนมันอ่อน
อันนั้นเพิ่นไม่เพิ่นรอข้ามบ่รอข้ามใหม่เนาะ
ครับครับครับขอบใจเด้อชาวกินคำและบ่าวเซน
ใหญ่บ่เคยว่า
ล้างมือดีวันนี้
ได้เนาะ แม่ครับทุกไหลเนาะ
เอามาเบิดได้น้ำเขาก็เอามาไว้ข้างในพี่บัด พอได้กิน
บ่เป็นนั่นดอกอาศัยเพิ่นคืน
แม่น
กินแบบเดี๋ยวรถจักรไปเลย
ເພິ່ນຕິດຢູ່ພຸ້ນ.
ຖ້າບໍ່ກິນກໍເອົາໃຫ້ອ້າຍ.
ກະໄຖ.
ແຊບ ແຊບ.
ເອີ ເອົາໄວ້ໃຫ້ລຸງເຈົ້າ. ເອີ
ມີແຕ່ອອກກໍຍັງບໍ່ເຫຼືອ.
ແລ້ວອັນນີ້ກໍມັນດູນີ້ ໜ້າກິນກໍໄດ້.
ຕົວແຊບເລີຍເນາະ.
ຜັກກະປູສຸກອີກ.
ນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນ ສະໄໝກ່ອນເພິ່ນ ໂອ້ຍ ແຕ່ສະໄໝກ່ອນເນາະ.
ສະໄໝນີ້ກໍກິນໄດ້ເລີຍ.
ບໍ່ ບ້ານເຮົານະຍັງກິນແບບນີ້ນະ. ໃຫ້ວ່າຢູ່ໃນເມືອງໃນກຸງກະປູ ຈະມອງທີ່ບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ ມື້ວານນີ້ກໍກິນຢູ່ກະປູ ອ່ອງກະປູ ຈ້ຳກະປູເຍອະວານນີ້ ຕອນແລງໄດ້.
ແຊບຢູ່.
ວ່າໄປລ້ຽງງົວເນາະ ລ້ຽງງົວໄດ້ກິນກະປູກັບຈ້ຳແຈ່ວນີ້ ໂອ້ ສຸດຍອດແລ້ວນີ້.
ບໍ່ຄ່ອຍແຊບປານໃດພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ຄ່ອຍແຊບ ເຂົ້າແຕ່ຊິເບິດເນາະ.
ຮະ
ກະປູໜ້ອຍຊື່ ກະປູໜ້ອຍຊື່.
ແຈ່ວຍັງຫຼາຍຢູ່ນີ້.
ມື້ອື່ນນີ້ເດີ.
ແຊບຊີ້ນະ.
ເບິ່ງມື້ອື່ນຂ້ອຍຊິເອົາຫອຍເຊີຣີມາ ເມືອມື້ນີ້ເມືອຕາເວັນເນາະ.
ເອົາຄລິບນີ້ເປັນຫຼັກຖານເດີ.
ພໍ່ຕ້າ.
ຄລິບນີ້ເປັນຫຼັກຖານເດີ.
ມື້ນີ້ເມືອຕາເວັນຂ້ອຍຊິກ້ານຫອຍເຊີຣີ.
ອື່ນຫອຍເຊີຣີມາເດີ.
ຕົ້ມ
ຕົ້ມນຳເດີ.
ຂັ້ນສົ້ມຂັ້ນແຊບເສຍໄດ໋.
ໂອ້
ຍ ຕົ້ມໄປໂລດແຮ່ງສະບາຍແລ້ວເນາະ. ໃສ່ກ່ອງ
ບໍ່ໄດ້ຄລິບແລ້ວ.
ຫິວ ຫິວແລ້ວກິນແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ ຄລິບຂ້ອຍຕົ້ມຫອຍໄດ້ 9,000.
ຕົ້ມຫອຍໄດ້ 9,000 ໄປຕົ້ມຫອຍ.
ໄດ້ຕົ້ມຫອຍບໍ່?
ໂອ້ຍເນາະ.
ຕົ້ມຫອຍໄດ້ 9,000.
ເອົາດີໄດ້ກິນ ມັນບໍ່ມີຫຍັງ ຕົ້ມຫອຍທີ່ໃດ.
ບັດຂ້ອຍກິນແກງ ບັດຂ້ອຍກິນຕົ້ມຫອຍ ບັດຄືໄດ້ 3-4 ພັນໜຶ່ງ.
ເອົາແລ້ວ ກິນກໍໄດ້ກິນ ວິວກໍໄດ້.
ໄວ້ຕົ້ມເນາະ.
ຕົ້ມ ໄວ້ຕົ້ມ ກິນຊື່
ໆ ໄດ້ພັນດຽວ ໄດ້ພັນດຽວ ກໍຍອມ
ກິນໄດ້ 3,000 ຕົກມາພັນດຽວແຫຼະ.
ສຸດຍອດເລີຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືວ່າສຸດຍອດ.
ໃຊ່ຫວາ ໃຫ້ກິນຢູ່ບໍ່?
ເດ້ ລົດນະ.
ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ຢ່າດອກ ຢ່າດອກ ບໍ່ເປັນໄລ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໂອເຄ ແຕ່ວ່າສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລ່ຳລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຜິດພາດປະການໃດເນາະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍທາງເຮືອນຊານທາງອັນນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນກໍຕາມທີ່ເຫັນພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ກໍທັນໄດ້ມີງົບປະມານເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ແຕ່ວ່າທ່ານໃດທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເຫັນເນາະ ຢາກຊ່ວຍຢາກຊ່ອຍກໍທາງໝໍສະດີກໍຍິນດີເນາະ ທາງທີມງານເບິດສູ່ຜູ້
ມ່ວນເດີເນາະ.
ຖືວ່າມີໜ້າເຊື່ອໃຈທາງທ່ານໃດເນາະ ກໍຊ່ອຍກັນເຂົ້າມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອຳລາໄປກ່ອນ ຢູ່ດີມີແຮງທຸກທ່ານທຸກຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສຳບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ບາໂຕ ອີ່ມເລີຍ.
ອີ່ມບໍ່?